โอเค ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา <coughs> เสียงหาย สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกล้อง Facecam นะที่กำลังติดตั้งอยู่ตัวนี้แหละครับ ก็คือตัว Facecam จาก Elgato นะครับ ก็จริงๆ บทความไม่ใช่บทความ ต้องบอกว่า Video นี้ทำขึ้นมาเพื่อใช้ประกอบกับบทความทางเว็บไซต์ QuickPC นะครับ ที่เรารีวิวกล้องตัว Facecam ตัวนี้นะครับเพื่อให้มันเห็นภาพชัดนะครับ เพราะว่า test ภาพจากกล้อง Video นะบางทีบรรยายอย่างเดียวมันคงไม่พอนะครับ ก็จะให้มาดูจริงๆเรื่องพวกสเปคพวกอะไรก็อยู่ในบทความอยู่หมดแล้วนะฮะก็อยากให้มาดู feeling ของ Video จากตัวกล้อง Facecam ตัวนี้มากกว่านะครับ ก็ กล้องตัวนี้เนี่ยมันไม่มีไมโครโฟนในตัวนะครับ ไมค์ก็จะใช้เป็นไมค์แบบ external เป็นไมค์แยกนะต่างหากจากโต๊ะทำงานของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอยู่2อย่างที่คนถามเยอะคือเป็น Webcam ที่ไม่มีไมโครโฟน เป็น Webcam ที่ไม่มีระบบ auto focus แต่ทำไมขายในราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับกล้อง Webcam ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า ถ้าดูเรื่องของคุณภาพเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ถือว่ามันก็ไม่ได้สูงมากนะ โดยเฉพาะ เรื่องของคุณภาพของภาพเนี่ย ก็เป็นกล้องที่ถ่ายด้วย Full HD 60 นะครับ แล้วก็เวลากล้องตัวนี้ส่งข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบ uncompressed นะ เป็นกล้องเป็น ส่งข้อมูล Video เป็นไฟล์แบบเหมือนไฟล์ raw ไฟล์ ซึ่งมันจะส่งข้อมูลได้ทันทีจากตัวกล้องไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องเสียเวลาเข้ารหัสหรือถอดรหัสอีกรอบหนึ่งเหมือนกับ Webcam ทั่วไป เพราะว่า Webcam ทั่วไปเนี่ยมันจะ เวลาถ่ายเสร็จเนี่ยมันจะทำการเข้ารหัส Video ก่อน แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านสาย USB นะฮะ Webcam ทั่วไปเนี่ย เพราะว่า USB ที่ของ Webcam ทั่วไปจะเป็นแค่ 2.0 นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น Type C เป็น 3.0 แล้ว เพราะฉะนั้น มันมี bandwidth ในการส่งข้อมูลที่มากกว่า มันก็จะส่งข้อมูลดิบเนี่ยเพื่อไปประมวลผลที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างชัด เพราะถ้าอย่าง Webcam ทั่วไปอย่างที่บอกคือพอเข้ารหัสเสร็จใช่ไหมพอส่งไปเสร็จมันต้องถอดรหัสอีกรอบหนึ่ง นะฮะมันก็จะยิ่งนอกจาก คุณภาพไฟล์เสียไปแล้วเนี่ยไอ้พวกเรื่องของการ delay อะไรเงี้ยบางครั้งมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับจากเทียบกับกล้อง Webcam ทั่วไปนะฮะ อันที่2คือเรื่องของ การไม่มี auto focus นะครับ การไม่มี auto focus เนี่ยมันเป็นปัญหาไหมจริงๆนี่คือต้องบอกว่าเขาดีไซน์มา ในลักษณะนี้เลยคือเป็น facecam นะก็คือเป็นกล้องที่แบบต้องการถ่ายเราตัวสตรีมเมอร์เนี่ยถ่ายจากด้านหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ไม่ว่าสตรีมเมอร์จะขยับตัวนะครับ เคลื่อนตัวไปไหนเนี่ย มันก็จะไม่มีอาการวูบวาบของเหมือนกับ Webcam ที่มันมี auto focus มันก็จะพยายามโฟกัสเข้าโฟกัสออกนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยวูบวาบไปวูบวาบมานะฮะ ก็ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในระยะ ถ้าคุณนั่งในระยะตั้งแต่ประมาณ 30 จนถึง 120 เซนเนี่ย หรืออาจจะถอยไปอีกหน่อยถึงได้ถึง 150 นะครับในบางกรณี แต่ว่าจริงๆ โดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็นั่งอยู่ระยะเนี่ยแขนเราก็ประมาณ 50-60 เซนนะครับ จากกล้องมาถึง ถึงตัว ผู้ stream นะครับ มันก็จะอยู่ในระยะโฟกัสเงี้ยเวลาเราถือของถืออะไรมันก็จะเห็นหมดนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับประเภท ที่ต้องถ่ายของเล็กๆอย่างเช่นอะไรเนี่ยขวดยาดมแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องแบบไปโฟกัสใกล้ๆเหมือนกับกล้อง Webcam ทั่วไปเงี้ยมันจะไม่เหมาะนะครับ แต่ก็เป็นคุณชูให้ดูแล้วในลักษณะ แบบเนี้ย มันก็โฟกัสไปภาพกว้างๆทั่วๆนะฮะหรือในอีกกรณีหนึ่งที่ ใช้ได้ดีนะ สมมติในกรณีที่บางคน มีงบประมาณไม่เยอะแต่ว่าอยากได้กล้องหลายตัวนะครับ ก็ตัว Facecam ตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะเอาไปตั้งเป็น กล้องมุมที่ 2 มุมที่ 3 นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องห่วงเรื่องโฟกัสเลย คือให้มันอยู่ในระยะประมาณตั้งแต่ 30 จนถึง 120 เซนเนี่ย คุณก็สามารถตั้งกล้องตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ในงบประมาณที่ ค่อนข้างประหยัดนะฮะถ้าเทียบกับต้องไปใช้ กล้อง DSLR หรืออะไร แต่นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับคุณภาพที่เราต้องการด้วยว่าต้องการสุดแค่ไหน แต่สำหรับเนี่ยการใช้งานทั่วไปอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับ ก็ ถ่ายจากกล้อง Facecam ตัวนี้นะครับ แล้วก็บันทึกลงผ่านตัวโปรแกรม OBS นะครับ ซึ่งเราก็สามารถตั้ง bitrate เองได้นะว่าเอาที่เท่าไหร่ อย่างตอนนี้ตั้งไว้ที่ประมาณ 8,000 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีตอนตัดต่อแล้วมันจะมีการ สูญเสียอะไรหรืออะไรยังไงไปไหม แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้มอนิเตอร์จากหน้าจอเนี่ยก็ภาพที่ได้ก็ถือว่าคมชัดดีถ้าเทียบกับ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าเป็น Webcam แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่จัดแสงเป็น นะครับผมคิดว่ามันก็จะได้อาจจะได้ภาพที่มีบรรยากาศดีกว่านี้ อันนี้ก็เป็นห้องธรรมดานะ ห้องประมาณ3เมตร50คูณ3เมตร50นะเป็นจัตุรัสอาจจะเกินกว่านี้นิดหน่อยนะครับ มันก็ ทำให้สามารถเห็นภาพกล้องสำหรับคนเห็นภาพห้องได้ทั้งหมดนะครับ คนที่เป็นสตรีมเมอร์อยากโชว์ห้องโชว์อะไรเงี้ย ผมคิดว่ากล้องตัวนี้มันก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันไม่มีอาการวูบวาบ เวลาเรา stream เกม เราอาจจะย่อตัวเราเองลงไปเล็กๆ แต่พอเราเล่นเกมจบมาพูดคุยกับผู้เล่นอย่างเงี้ย เราก็เปิด เป็น full screen มันก็ทำให้เห็นภาพบรรยากาศเห็นภาพอะไรต่างๆ ก็มันก็ชัดเจนดีนะฮะ อย่างเงี้ย ภาพมันก็ smooth อะ คือพอลองใช้เองแล้วเนี่ย มันไม่อยาก <laughs> เราไม่อยากกลับไปใช้กล้องตัวเดิมอะเพราะว่าตัวเดิมมันแค่ เป็น Webcam ที่แบบ 30 เฟรมเองนะฮะถึงว่าแม้ว่าจะมีความชัดเจน แต่ว่าก็ พอเทียบกันแล้วเนี่ย มันจริงๆมันก็ต้องบอกว่า น้องๆ DSLR ได้เลยนะ พูดถึงถ้าเกิดใช้แล้วอย่างที่บอกคือจัดแสงดีๆเนี่ย มันใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือเราก็ต้องเลือกว่ามัน ไม่เหมาะกับไอ้ของที่มันจะเป็นต้องมีระยะโฟกัสใกล้ๆอะไรพวกนี้มันเหมาะสำหรับถ่ายบรรยากาศถ่ายภาพรวมนะฮะแล้วก็ถ่ายการพูดคุย แบบกว้างๆแบบนี้นะครับ หรือในบางกรณีเนี่ย ตอนนี้ก็เคยไป test แล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกัน ด้วยตัวกล้องมันมีขนาดเล็กนะฮะก็ประมาณไซส์เดียวกับ GoPro อะไรพวกนี้เลยนะครับเราก็สามารถไปทำเป็น กล้องจาก top view นะครับเพราะว่าแต่ก็จัดแสงดีๆอะไรเงี้ยเป็น top view ลงมาแล้วก็ใช้ขาตั้ง ซึ่งมันตัวกล้องมันมีน้ำหนักเบานะฮะเราทำให้เราไม่ต้องไปลงทุนกับไอตัวพวกขาตั้งอะไรมากใช้ขาตั้งเล็กๆ ก็สามารถใช้ได้เป็นกล้อง top view ลงมานะครับในระยะที่อยู่ประมาณสัก 30-60 เซนแล้วก็ใช้รีวิวแบบจาก top view นะครับ มันก็ใช้งานได้ดีพอสมควร อันนี้ก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความเรียกว่าอะไร วัตถุประสงค์ของการใช้งานแต่ละคน อันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นการ บันทึกภาพเพื่อประกอบกับบทความที่เราจะรีวิวลงในเว็บไซต์ QuickPC นะฮะ ก็จะได้เห็นภาพชัดเพราะว่ามันบรรยายอย่างเดียว มันก็ไม่เห็นภาพนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ รายละเอียดต่างๆอื่นๆนะฮะ ก็ไปดูในเว็บไซต์ QuickPC แล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มาบอกเล่า feeling ในการใช้งานนะฮะ สเปคละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในบทความหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ